อ่ะมื้อนี้อยู่กับหลานเด้อมื้อนี้อยู่กับหลานได้เลี้ยงหลานละมื้อนี้ ไปหมองไหลมีแต่คนเอิ้นกินข้าวกินข้าว ผู้นั่นก็ได้ข้าวกินกับส้มตำผู้นั่นก็ต้มหัวปลา โอ้ยไปกินแต่น้ำหมูจนอิ่ม มีแต่หมูเอิ้นกินข้าวเอิ้นกินข้าว ผู้นั่นก็มาเด้อกินข้าวผู้นี้ก็มาเด้อกินข้าว เจ้าของก็นั่งเบิ่งแต่เขากินข้าวกัน โอ้ยซุมื้อมีแต่คนลงคลิปกินข้าวกินข้าวเด้อ ไปบ้านนั่นก็มาเด้อกินข้าวไปบ้านนี่ก็มาเด้อกินข้าวโอ้ยจนว่ามีท้องสิใส่แล้วไปกินข้าวน้ำหมูน้ำพวก อืมต่อไปหัวปลาทูก็อย่าถิ่มเด้อ เอามาลงน้ำ เอามาลงมาเอิ้นกินข้าวน้ำ <laughs> แม่นบ่ เออหัวปลาทูก็ลงน้ำ อืม มาเด้อกินข้าวมาเด้อกินข้าวมีหยังกิน กินกับหัวปลาทูก็ได้บ่ยากดอกกินข้าวอ่ะ บ่ได้ยาก ภาษากินอิ่มมื้อหนึ่ง อืมกินไก่หยังก็ได้ ได้เบิดละ เออพากันกินนะกินให้อิ่มอิ่มเด้อ เออสิได้มีแห้งเฮ็ดการเฮ็ดงาน เฮ็ดเวียก อันหมู่เฮาเป็นคนรวยเป็นคนสำบายก็จังซี่ล่ะเออไป